สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 นะครับ เรื่องสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะครับ การตัวนี้นะครับก็จะเป็น นะครับระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะครับ ก็ เราจะหาคำตอบนะครับ ของสมการ 2 สมการ นะครับ ซึ่งสมการนั้นต้องมีตัวแปร x และตัวแปร y เหมือนกัน นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มาจากรูปแบบของสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนั่นเองนะครับเอามาดูโจทย์นะครับ 2 เท่าของนักเรียนหญิงนะครับนักเรียนหญิงนะบวกกับนักเรียนชายนะครับเท่ากับ 20 อันนี้เขาให้เป็นสมการที่ 1 มานะครับ ผลต่างของนักเรียนหญิงกับนักเรียนชาย เท่ากับ 12 คนนะครับนี่เป็นสมการที่ 2 ทีนี้เวลาเขาถามหาทั้งนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย เราจะหาคำตอบได้อย่างไร ใช่ไหมครับ จากตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนี่แหละมาช่วยหาคำตอบ นะครับ ซึ่งเราจะกำหนดค่า x ก่อน x แทนอะไร x แทนจำนวนนักเรียนหญิง y แทนอะไร y แทนจำนวนนักเรียนชาย สมการที่ 1 จากครูเขียนไว้ตรงนี้นะครับ 2 เท่าก็คือ 2x 2 เท่าของนักเรียนหญิง นักเรียนหญิงคือ x ก็คือ 2x บวกกับ y กับ y คือนักเรียนชายเท่ากับ 20 ทีนี้สมการที่ 2 เขาบอกว่าผลต่างคือการลบใช่ไหมครับ ผลต่างของนักเรียนหญิงกับนักเรียนชายเท่ากับ 12 นักเรียนหญิงเป็น x นักเรียนชายเป็น y เท่ากับ 12 นะครับ นี่คือระบบสมการนะครับ เป็นระบบและ ระบบสมการเชิงเส้นนะครับ แต่ถ้าเป็นอันเดียวเป็นสมการเชิงเส้น ถ้ามี 2 ตัวอย่างเงี้ยเป็นระบบแล้วนะครับ เป็นระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร นะครับ ทีนี้ในการหาคำตอบ นะครับมาบทนิยามก่อน บทนิยามให้ a b c d e f เป็นจำนวนจริงและ a b c ไม่เท่ากับ 0 พร้อมกันและ c d ไม่เป็น 0 พร้อมกันนะครับ a b ไม่เป็น 0 c d ไม่เป็น 0 พร้อมกันนะครับระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรจะประกอบด้วยยังไงครับ a x บวก by เท่ากับ e และ cx บวก dy เท่ากับ f นะครับสังเกตจะมี x จะมี y ใช่ไหมครับ โอเคเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ การแก้สมการ เชิงเส้น 2 ตัวแปรเนี้ย เราจะได้หาคำตอบได้ ระบบสมการนี้มี 3 วิธีได้แก่ 1. โดยใช้กราฟ นะครับ ใช้กราฟยังไง ตัวนี้ มันสมการระบบสมการเชิงเส้นเนี่ยมันจะมีสมการเชิงเส้นอยู่ 2 ตัวใช่ไหมครับ เราก็พลอตกราฟทั้ง 2 แล้วหาจุดตัดของกราฟนั้นนั่นคือคำตอบ นะครับ ลองมาดูนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ หาคำตอบของ นะครับ หาคำตอบของระบบสมการ y เท่ากับ x บวก1นะครับ สมการที่ 1 สมการที่ 2 คือ y เท่ากับ 2x ลบ2นะครับเป็นสมการที่ 2 อันดับแรกพิจารณานะครับ จุดตัดแกน x จุดตัดแกน x บน y นะครับ สมการที่ 1 จุดตัดแกน x นะครับจุดตัดแกน x อยู่ไหนเนาะ หาจุดตัดแกน x ให้ y เท่ากับ0นะครับจำไว้เลยนะให้ y เท่ากับ0แทนค่าสมการที่ 1 y เท่ากับ x บวก1ถ้า y เท่ากับ0นะครับ x ก็จะได้0เท่ากับ x บวก1ก็เอา1มาไว้ฝั่งนี้1จากตรงนี้เป็นบวกเข้ามาฝั่งนี้ก็เป็นลบก็สลับข้าง เท่ากับ x ดังนั้น x เท่ากับลบ1จุดตัดแกน x คือ1 0นะครับ อันนี้ นะครับ ต่อไปหาจุดตัดแกน y สลับกันนะครับหาจุดตัดแกน y ให้ x เป็น0บัดนี้ ให้ x เป็น0 x เป็น0ได้อะไรครับ y เท่ากับ x บวก1สมการที่1นะy เท่ากับ0บวก1 y เท่ากับ1จุดตัดแกน y คือ0 1ทีนี้เราก็มาลงจุด ตัดแกน x คือลบ1กับ0จุดตัดแกน x คืออะไรครับ เราก็มาดู ลบ1ใช่ไหมลบ1กับ0โอเค จุดตัดแกน y คือครูลืมแล้วจุดตัดแกน y คืออะไร ครูขอกลับไปดูก่อนจุดตัดแกน y คือ0กับ1จุดตัดแกน y คือ0กับ1 0กับ1เมื่อได้จุด2จุดเราทำยังไง เราลากเส้นยาวๆเลยลากเส้นยาวๆ อันนี้นี่เราก็จะได้แล้วนะครับ เราก็จะได้เส้นของสมการแรกคือสมการอะไรครับ y เท่ากับ x บวก 1 ต่อไปหาสมการที่ 2 สมการที่ 2 สมการที่ 2 นะครับ หาจุดตัดแกน x ก่อน หาจุดตัดแกน x แทนค่า y เท่ากับ 0 แทนค่า y เท่ากับ 0 สมการที่ 2 เข้ามาเลย สมการที่ 2 คือ y เท่ากับ 2x ลบ 2 แทนค่า y เท่ากับ 0 ก็คือ 0 เท่ากับ 2x ลบ 2 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเอา 0 มา 2 มาไว้ฝั่งนี้ต่อไป 2 เท่ากับ 2x เนาะ x เท่ากับ 2 ส่วน 2 x เท่ากับ 1 ดังนั้นจุดตัดแกน x คือจุด 1 0 โอเคไหมครับ จุดตัดแกน y นะครับ หาจุดตัดแกน y แทนค่า x เท่ากับ 0 x เท่ากับ 0 ดังนั้น y เท่ากับ 2x ลบ 2 y เท่ากับ 2x คูณ 0 ลบ 2 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ 0 คูณอะไรก็เท่ากับ 0 ถูกไหมครับ ดังนั้น y เท่ากับลบ 2 จุดตัดแกน y อยู่ที่ 0 ลบ 2 นะครับทีนี้เราก็ไปลงจุด จุดตัดแกน x อยู่ที่ 1 0 ใช่ไหมครับ 1 กับ 0 นะครับ จุดตัดแกน y อยู่ที่ 0 ลบ 2 หรือเปล่า เมื่อกี้ครูขอดูอีกกันนะครับ 0 ลบ 2 นะครับ ได้ 0 ลบ 2 นะครับ จากนั้นเมื่อเราได้จุดแล้วนะครับ เราก็ลากเส้นกราฟ ทีนี้หาจุดตัดนะครับ จุดตัดอยู่ไหนเนาะจุดตัดของกราฟ2เส้นครูเปลี่ยนสีกราฟก่อน สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ สีน้ำเงินคือกราฟอะไรครับ y เท่ากับ x บวก 1 สีแดงคือ y เท่ากับ 2x ลบ 2 ใช่ไหมครับ หาจุดตัด จุดตัดคือจุดไหนเนาะจุดตัดของกราฟ จุดตัดคือตรงนี้ครับ จุด E นะครับ จุด E จุด E มีพิกัดเท่าไหร่นะครับ จุด E นะครับ เราก็เซตดูก็ได้นะ Name and value นะครับ จุด E คือจุด 3 4 นะครับคำตอบคือ 3 กับ 4 เอ๊ะเรากลับมาดู x เท่ากับ 3 4 นะครับ นี่ครับ x เท่ากับ 3 4 ระบบคำตอบของระบบสมการคือ 3 กับ 4 3 กับ 4 คืออะไร เราก็มาสรุปอีกครั้งหนึ่งว่า 3 กับ 4 นี่คือนะครับ x เป็นอะไรครับ ผู้หญิงนะครับ นี่เขาเขียนไม่ชัดเนาะผู้หญิงมี 3ผู้ชายมี 4 คนนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการเขียนกราฟในระบบสมการนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่ 2 ก็ทำเหมือนกันนะครับ หาจุดตัด x กับ y ใช่ไหมครับ หาจุดตัดแกน x ให้ y เป็น 0 หาจุดตัดแกน y ให้ x เป็น 0 นะครับ สลับกันนะครับสมการแรกคือ x บวก y เท่ากับ 3 สมการที่ 2 คือ 2x บวก 2y เท่ากับ 6 นะครับ จุดตัดแกน x หาออกมาได้แล้ว สมการที่ 1 นะครับ จุดตัดแกน x คือ 3 0 จุดตัดแกน y คือ 0 3 นะครับ ต่อไปหาสมการที่ 2 ครับ สมการที่ 2 จุดตัดแกน x นะครับ คือ 3 0 จุดตัดแกน y คือ 0 3 นะครับ เมื่อนำมาพลอตกราฟ จะเห็นว่า กราฟมันทับกันครับ ถ้าทับกันอย่างนี้เราต้องตอบว่าระบบสมการมีคำตอบมากมายไม่จำกัดหรือ infinity ถ้ากราฟมันทับกันนะครับ อันนี้จำไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่ 3 นะครับ สมการที่ 1 x ลบ 2y เท่ากับ 8 สมการที่ 2 5x ลบ 10 y เท่ากับ 20 หาจุดตัดแกน y ในสมการที่ 1 นะครับ จุดตัดแกน x ในสมการที่ 1 ให้ y เป็น 0 นะครับ x ลบ 2y เท่ากับ 8 แล้วก็ x เท่ากับ 0 2ลบ0ไอ้2คูณ0เท่ากับ 8 ดังนั้น x เท่ากับ 8 นะครับ จุดตัดแกน x อยู่ที่จุด 80 นะครับ หาจุดตัดแกน y ต่อครับในสมการที่ 1 นะครับ อย่างงนะครับ หา 2 อย่างคือจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y นะครับ x ลบ 2y เท่ากับ 8 นะครับ 0 นะครับ ให้ x เป็น 0 นะ 0ลบ 2y เท่ากับ 8 y เท่ากับลบ 4 นั่นเองนะครับ สมการที่ 2 ก็เช่นเดียวกันครับผม หาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y นะครับ เหมือนกันนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้จุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y เราก็นำมาสร้างอะไรครับ กราฟนะครับ แต่กราฟนี้มันไม่มีจุดตัด มันไม่มีจุดตัด เราเลยต้องตอบว่า ระบบสมการไม่มีคำตอบ หรือไม่มีจำนวนจริงใดสอดคล้องกับระบบสมการนะครับ ถ้ากราฟมันไม่ตัดกันนะครับ เราจะตอบว่าไม่มีคำตอบของระบบสมการก็ได้นะครับ มันไม่ตัดกันนะ ต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่ 4 2x บวก 5 บวก y เท่ากับ 5 เป็นสมการที่ 1 x ลบ 2y เท่ากับ 10 เป็นสมการที่2นะครับ ก็แทนค่า x แทนค่า y นะครับ อันนี้จะเป็นเศษส่วนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างแบบเศษส่วนนะครับแทนหาจุดตัดแกน x ให้ y เป็น0นะครับ หาจุดตัดแกน y ให้ x เป็น 0 เหมือนเดิมนะครับ หาทั้ง2สมการ จากนั้นหาทั้ง2สมการเสร็จแล้ว ให้นักเรียนไปลงจุดนะครับ ลงจุดในกราฟนะครับ และก็สร้างนะครับ สร้างกราฟของสมการขึ้นมานะครับ ก็จะได้กราฟสีชมพูเป็นกราฟของ 2x บวก y เท่ากับ 5 กราฟสีฟ้าลบ 2x x ลบ 2y เท่ากับ 10 นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็หาจุดตัด จุดตัดคือจุด 4 กับลบ 3 นะครับ ดังนั้นระบบสมการคำตอบของสมการนี้มีคำตอบไหมครับ มี เพราะว่ามันมีจุดตัดนะครับ ดังนั้นคำตอบของระบบสมการนี้คือ 4 กับลบ 3 นั่นเองนะครับจากตัวอย่างนะครับ จากตัวอย่าง เราก็จะสรุปได้ว่านะครับ ถ้าระบบสมการ ax บวก by บวก e เป็นสมการที่ 1 และ cx บวก dy เท่ากับ f เป็นสมการที่2นะครับ เขียนสมการที่1นะครับ ก็จัดรูปให้อยู่ในรูป y เท่ากับนะครับ ก็จะได้นะ y 1เท่ากับ a 1 x บวก b อันนี้คือสมการที่1นะครับ อันนี้คือสมการที่1นะครับ y 2เท่ากับ a 2 x บวก b 2นะครับ อันนี้สมการที่2นะครับ a คือความชันนะครับ b คือจุดตัด แกน y นั่นเองนะครับ จากที่เราเรียนมาในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้า a 1เท่ากับ a 2แล้วนะครับ กราฟนะครับ เส้นตรง 2 เส้นนี้จะตัดกันไม่เท่ากับนะครับ a 1ไม่เท่ากับ a 2จะตัดกัน ระบบสมการนี้มี 1คำตอบ a 1 a 2ไม่เท่ากันมันจะตัดกัน นั่นคือความชันไม่เท่ากันมันจะตัดกัน ถ้า a 1เท่ากับ a 2และ b 1เท่ากับ b 2กราฟจะทับกัน ทับกันนี้มันก็จะต้องมีหลายคำตอบ โอเคไหมครับ กรณีที่ 3 a 1เท่ากับ a 2 b 1ไม่เท่ากับ b 2ความชันเท่ากันแต่จุดตัดคนละจุด จุดตัดแกน y คนละจุด อันนี้คือไม่มีคำตอบ ความชันเท่ากันนะ แต่ว่าไปตัดจุดคนละจุดมันก็ไม่ทับนะสังเกตนะครับกับข้อ 2 อันนี้ทับกัน อันนี้ไม่ทับกัน เพราะว่าจุดตัดคนละจุด จุดตัดแกน y คนละจุดนะครับ แต่ถ้าความชันคูณกันแล้วเท่ากับ-1เหมือนตัวอย่างที่ 4 นะครับ กราฟนี้จะตัดกันเป็นมุมฉากจำไว้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ให้นักเรียนโน้ตใส่สมุดไว้นะครับ โน้ตไว้เลย แล้วก็ท่องจำให้ได้นะครับ แล้วก็นำไปใช้ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการแทนค่าแล้วนะครับ จะยากขึ้นกว่านี้นะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ